ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่คุยกับแฟนๆรายการมาตั้งแต่อายุ 20 จนกระทั่งวันนี้ 74 นะใกล้จะ 75 เข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวว่าได้ทำงานได้เห็นความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนไปในแวดวงการเกษตรนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมรู้หมดทุกเรื่อง อย่างล่าสุดก็มีแฟนรายการท่านหนึ่ง ก็ถามมาเรื่องการใช้สารพาโคบิวทาโซน ในขนุน ผมก็ตอบกลับไปว่า ผมไม่มีประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ประกอบกับว่าผมเองก็ ไม่เคยเห็น งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการใช้สารพาโคบิวทาโซนในขนุนด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นที่ท่านถามผมมา ผมก็ตอบกลับไปว่าไม่มีประสบการณ์ แต่แนะนำว่า ให้ท่านเนี่ย ย้อนกลับไปถาม บริษัทผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ท่านซื้อมาใช้ ว่าจะผสมยังไงอัตราเท่าไหร่ นะครับนี่ก็บอกว่าอะไรที่ตอบได้ ก็ตอบ อะไรที่ตอบไม่ได้ ก็จะไม่ตอบนะเพราะว่าการตอบคำถามไปมั่วๆนั้นทำไม่ได้ นะครับทุกอย่างนั้นจะต้องถูกต้อง นะครับนี่ก็คือเรื่องของงานที่ทิดบ้วนบางมะ ได้ตอบคำถามแฟนรายการทุกวัน คือ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ผมก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลมีเดีย แต่ ผมกำลังคนไม่พอครับ นะแต่ว่ามาปีนี้ ผมมีกำลังคน พอเพียงที่จะทำงาน นะครับก็คือมีแอดมินดูแลเรื่องคำถามโดยเฉพาะแต่ก็รบกวนแฟนๆรายการนะครับว่า ถ้าจะถามมาเนี่ย ก็ขอให้ถามมาทางไลน์นะครับ @buan2494 อันนี้สะดวกที่สุด ส่วนคนที่ยังไม่รู้จะติดต่อมายังไง ก็ใช้ตู้ปน12 กำแพงแสนนครปฐม 73140 ง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้วันนี้เราคุยกันเนี่ย ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ เขากำหนดให้เป็นวัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พี่น้องครับ บางหลายคนบอกโอ้งงแฮะ มีด้วยเหรอ มีวันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยเหรอ มีครับนี่แหละวันนี้ เขากำหนดให้เป็นวันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทีนี้ ในบ้านเราเนี่ย สมัยก่อนนะ ยังไม่มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไม่มี ที่พูดว่ามาจำได้ว่า เรียนเข้าเรียนเกษตร ปี 2513 นะจบ ปีการศึกษา 2518-19 นะครับ ก็ ในยุคนั้น ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ยังมีคณะเกษตร และ มีสาขาวิชา วิทยาศาสตร์การอาหารอย่างผมนี่เรียนสาขาวิชา กีฏวิทยาและโรคพืช นะฮะแล้วก็เน้นที่โรคพืช ยังเป็นภาควิชาเดียวกันอยู่แต่ แยกกันเรียนแล้วระหว่างกีตะและโรคพืช เพื่อนผม หลายคน ก็ไปเรียนสาขา วิทยาศาสตร์การอาหาร ถามว่าทิดบ้วนทำไมไม่ไปเลือกเรียน วิทยาศาสตร์การอาหาร นะเขาก็เรียกวิชาสาขาฟู้ดไซน์ ผมก็ดูหลักสูตรแล้วโอ้ไม่ไหวเพราะว่าเป็นสาขาวิชาที่ เรียนวิชาเคมีหลายตัว และเป็นคนที่ ไม่ชอบวิชาเคมี นะฮะ ก็ประกอบกับว่าตอนนั้นเนี่ย ตั้งใจว่าเรียนจบมาปี 4ก็จะออกไป ทำงาน นะโดยให้พี่ๆน้องๆตั้งร้าน เคมีเกษตร แล้วตัวเองก็จะไปเป็นนักวิชาการประจำร้าน นะครับ ตั้งใจอย่างนั้น ก็เป็นความคิดแบบเด็กๆในยุคนั้นสมัยนั้น ไม่เคยคิดว่า ในเวลาต่อมาจะได้มีโอกาส เรียนต่อปริญญาโท แล้วก็ได้มาเป็นอาจารย์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แต่ว่าหลังจากที่รุ่นผมเนี่ยจบมาแล้ว ในระยะหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีคณะอุตสาหกรรมเกษตร นะฮะ นะครับ ซึ่ง ไปจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร และเพื่อนผม หลายคนครับ นะ หลายคนก็ไปทำงานในโรงงาน และ ก็เกิดบะหมี่สำเร็จรูป นะครับเอาเอ่ยชื่อเขาก็ได้ นะยี่ห้อดังๆ ที่ใครๆก็รู้จักและจะเรียก และหลายคนก็เรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่า คำว่ามาม่าเนี่ย เป็นภาษาไทย แต่ความจริงเนี่ย ก็คือมามา แปลว่าแม่ นะครับแปลว่าแม่ครับเนี่ยอักษรภาษาจีนที่เขียนเนี่ยแปลว่าแม่ ทีนี้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ออกมา คนก็รู้สึกว่า สะดวก นะครับต้มน้ำร้อน แล้วก็เอาน้ำร้อนเทลงไป ปิดฝาถ้วยไว้ หรือจะเอาอะไรมาปิดไว้ปิดชามไว้ ความร้อนก็จะทำให้ บะหมี่ คลายตัว แล้วก็นุ่มนิ่มก็ดูดเอาน้ำเข้าไปถ้าอยากจะกินแข็งๆก็ลวกไม่นานก็กินเลย แต่ถ้าอยากจะกินแบบนุ่มๆนิ่มๆนะฮะก็ รอให้มันนานสักหน่อย แต่สมัยหนึ่ง คนก็ กัด เคี้ยว เป็นเหมือน ขนมกรุบกรอบไปเลย ก็มี นะครับทีนี้คนก็รู้สึก สะดวก นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ทีไรผมก็คิดถึง สมัยหนึ่ง เมื่อผมเป็นยังหนุ่มๆอยู่ นะครับจบไม่กี่ปีอะ ตอนนั้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ยังไม่มาด้วยซ้ำละมั้ง ก็ปรากฏว่าผมจัดรายการวิทยุ แล้วก็มี บริษัทหนึ่ง นะครับห้างขายยาแห่งหนึ่งเอ่ยชื่อได้ ห้างขายยาเวชพงศ์โอสถ ตอนนั้นเขาก็มาติดต่อผมบอกว่า อยากจะให้ ช่วยประชาสัมพันธ์ ข้าวที่เอามาแช่น้ำร้อน เอาน้ำร้อนใส่ แล้วก็กินได้เลย โดยไม่ต้องหุง นะฮะ ผมก็บอกโอ้โห อันนี้ ความรู้สึกคนไทยยังรู้สึก ว่า มันยังไม่รีบร้อนขนาดนั้น ในยุคนั้นนะในยุคนั้น ก็ปรากฏว่า คุยกับเขา บอกในแง่การตลาด น่ากลัวจะยังขายยาก เพราะสมัยนั้นยังไม่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คนยังนึกไม่ออก คนนึกแต่ว่าถ้ากินข้าวก็ต้องไปหุง นะหรือไม่งั้นก็ไปซื้อข้าวที่เขาหุงแล้วก็กินอยู่ นั้นผมก็ไม่กล้ารับ โฆษณาให้เขา แล้วก็ มันก็ไม่เกิดแล้วยุคนั้นถ้าพูดถึงบอกว่า เอาข้าวมาเอาโจ๊กมานะหรือเอาอะไรมาแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็กินได้เลยเนี่ย คนจะนึกไม่ออก มันกินได้เหรอ คนจะนึกอย่างนั้น ไอ้นี่ถ้าย้อนอดีตนะฮะ ก็ถ้านับตามอายุมันก็น่าจะย้อนไปสัก50 ปีที่แล้ว ซึ่งต้องเข้าใจว่ายุคนั้นโทรศัพท์ก็หายากโทรศัพท์บ้านยังหายากเลย นะฮะ การสื่อสารก็วิทยุ AM เป็นหลัก FM ก็ฟังเพลงกันเป็นส่วนใหญ่ ในยุคนั้น นะครับ ทีนี้ ต่อมา ก็เริ่มเกิด โจ๊กซองเห็นไหมครับ โจ๊กซอง นะฮะข้าวที่เอามาอบ ที่เอามาลวก กินได้ข้าวก็คือโจ๊กก็คือข้าวแหละ แล้วก็เกิดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็เริ่มมียี่ห้อต่างๆหลายยี่ห้อ อันนี้กล้าโม้เลยว่า เพื่อนทิดบ้วนบางประมาหลายคน ทำงานอยู่ในแวดวง อุตสาหกรรมนี้ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาก็ไปเป็นเจ้าของบริษัท ขายน้ำส้ม นะฮะ ก็ โรงงานก็ตั้งอยู่แถวๆคลองจินดาทางไปบ้านแพ้ว นะครับก็โอ้เขาก็ร่ำรวยมหาศาล แล้วก็เป็นเศรษฐีที่มี น้ำจิตน้ำใจต่อพรรคพวกเพื่อนฝูง จำได้ว่าเมื่อตอนที่ผม ป่วย ตอนนั้น เป็น มะเร็ง นะฮะก็ เขาก็เขียน เข้ามาในไลน์ ส่วนตัว บอกว่าบ้วน มีอะไรให้ช่วยบอกนะ อย่าเกรงใจนะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้ว นะแล้วก็ไม่ได้ขอรับความช่วยเหลือจากใคร นะครับ เขาก็เกรงใจอ่ะไอ้จะพูดมาช่วยโดยตรง คนอื่นมองไม่ดีจะหาว่ามาดูถูกดูแคลนใช่ไหมเขาก็ปรนนาตัว นะเพื่อนผมคนนี้ก็ชื่อคุณองอาจ นะครับก็วันนี้ก็คงอายุเยอะๆกันแล้ว74 75กันแล้ว นะครับก็ขอบคุณเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้วันนี้ที่ผมเอามาพูดเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าเทียบ การเกษตร นะฮะในประเทศไทย กับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย เราต่างจากเขาตรงไหน เราต่างจากเขา ในสมัยก่อนนะเราเหมือนเขาเลย คือผลิต อาหาร ผลิตพืชผักผลไม้ สารพัดชนิด นะครับ แต่ไม่มีอุตสาหกรรมรองรับ เราเนี่ย มาเจริญก้าวหน้า ก็เพราะว่าเราเริ่ม ปรับรูปแบบการเกษตรบ้านเราเป็นเกษตรอุตสาหกรรม แต่ก่อนที่เราจะก้าวมาสู่ยุคเกษตรอุตสาหกรรมหรือการแปรรูปเนี่ย สมัยก่อน เราเริ่มรณรงค์กัน ในหมู่พี่น้องเกษตรกร เราเรียกว่า เคหะ การเกษตร ใช่ไหมฮะนี่เพื่อนผมก็เป็น เรียกเจ้าของหนังสือเล่มนี้ นะฮะ เคหกิจการเกษตร นะครับก็เรียกว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร นะครับแปรรูป ผมก็เคยไปถ่ายรายการสมัยก่อน นะที่ อ่างทอง นะครับเขาก็เอากล้วย นะครับมาแปรรูปมาอบไปนึ่งไปอะไรต่ออะไร สารพัดเป็นกล้วยม้วน นะครับซึ่ง สมัยนั้นอย่างเก่ง เราก็มีแต่กล้วยตาก นะครับซึ่งอะไรที่ตากคนก็ไม่กล้ากิน เพราะว่ากลัว อหิวาตกโรค ซึ่งเป็นโรคที่สมัยทิดบ้วนเด็กๆนี่โอ้โหตายกันเป็นเบือเลย เขาเรียกว่าโรคหา คนสุพรรณก็เลยมักจะใช้คำนี้ มาเป็นคำที่ต่อว่าต่อขานกัน นะฮะใครทำไม่ดีก็เรียกไอ้หาอะไรเงี้ยนะฮะหรือบางทีก็หากินหาฟัดอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยครับสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นตากๆอยู่แมลงวันตอมคนก็ไม่กล้ากินแต่ยุคหลังเรามีสุขอนามัย นะครับกล้วยตากหรือจะเป็นมะม่วงกวน เราก็ผลิตแบบมาตรฐานยิ่งขึ้น นะครับจากกล้วยตากเราก็เริ่มมี กล้วยที่แปรรูปเป็นชิ้นๆอะไรต่ออะไรต่างๆดูเหมือนว่ากล้วยเนี่ยจะเป็นพืช แรกๆที่เรามาแปรรูป นะครับทำเป็น อาหารเป็นขนม นะฮะ เด็กๆสมัยเด็กๆเนี่ย ก็จะมีขนมกล้วย ขนมกล้วยก็มีทั้งหยอดเป็นกระทง เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเยอะ นะฮะขายกันอยู่ นะขนมกล้วยขนมตาลใช่ไหมแปรรูปจากต้นตาลเอามาทำเป็นขนม หรือขนมกล้วยอีกรูปแบบหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย เขาก็ทำเหมือนหอยเจดีย์ครับ คือทรงกลวยแหลมๆ นะฮะแกะ กล้วยออกมา ใบตองออกมาแล้วก็กัดกินได้เลย นั่นก็เป็นการแปรรูปแต่การแปรรูปสินค้าในสมัยก่อนเนี่ย มันยังคงเป็นการแปรรูป ในลักษณะ ที่เรียกว่า ทำในครัวเรือน ของเหลือ ถึงจะเอามาทำ แล้วก็ไม่ได้ทำกันเป็นการค้าการขายเป็นเรื่องเป็นราว นะครับ มายุคหลังๆนี่แหละครับ ที่เราบอกว่าต่อไปนี้ เราจะไม่ขายเป็นวัตถุดิบ แต่เราจะขายเป็น สินค้าแปรรูปเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า ถ้าเรามองในรูปของบริษัทใหญ่ เราก็ต้องยอมรับว่า CP นะเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ย เขาก็เป็นบริษัทที่เริ่มแรก ใช่ไหมครับจากไก่ แทนที่จะขายไก่เป็นตัว ก็ขายไก่เป็นชิ้นส่วน ส่วนสะโพกส่วนอกเดี๋ยวนี้คุณไปซื้อสิ ห้างสะดวกซื้อเนี่ย เวลาทิดบ้วนหิวๆขึ้นมา ก็ไปซื้ออกไก่ ชิ้นเล็กๆ50 กว่าบาท มันก็มีตัว เนื้อไก่ แล้วก็ค่าบรรจุ ค่าแปรรูป แล้วก็ค่า การตลาดมันก็ออกมาเป็น50 กว่าบาทชิ้นเล็กๆ แต่ก็อิ่ม นะครับแล้วก็ให้คุณค่าอาหารดี เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เคยสมัยเป็นอาจารย์ก็พาลูกศิษย์ ไปดู นะครับ โรงงานของเครือเขา นะครับไก่หนึ่งตัว ขนส่งมานะขึ้นราวเกี่ยวปั๊บไฟฟ้าช็อต ไก่ตาย ไปอย่างสงบ นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็จะเอาไปจุ่มน้ำ พอจุ่มน้ำ ก็มันมีแผนกลูดขนออก นะฮะเสร็จแล้วก็จะมีแผนกทำความสะอาด และบางคนก็ถือมีดอันหนึ่ง ปาดหน้าอก นะฮะเฉือนหน้าอก คนก็เฉือน ส่วนน่องคนก็เฉือนส่วนนั้นส่วนนี้จนท้ายที่สุดเนี่ยครับท้ายสุดของสายพาน ก็จะเป็น น่องไก่ บางส่วนเป็นน่องไก่อกไก่ นะแม้ไส้ไก่เขาก็เอากลับไป เลี้ยงปลา นะครับ เพราะฉะนั้นการเกษตรในยุคหลังเราเนี่ย เราจะเห็นว่าเราต้องทำแล้วไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลย ทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์หมดเพราะฉะนั้นเนื่องในวันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ผมก็อยากจะย้ำกับท่านว่า เวลาท่านจะขายของ นะฮะ ตั้งแต่ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วน ของที่เราจะขาย เราจะไปทำอะไรได้บ้าง แม้กระทั่งเปลือกทุเรียน สมัยหนึ่งก็เป็นภาระ เดี๋ยวนี้ก็เอาไปเลี้ยงสัตว์ นะครับเอาไปแปรรูป เห็นไหม อันนี้ ถ้าคุยถึงแฟนรายการเรา ขออนุญาตเอ่ยชื่อบุคคลท่านหนึ่ง คุณนงนุชเทียมนรงค์ นะครับ คุณนงนุชเทียมนรงค์ ก็ เป็น บุคคลผู้ซึ่ง เป็นแฟนคลับทิดบ้วน ผมบรรยายวิชาการที่ไหนคุณนงนุชนี่เขาก็จะตามไปฟังไปดูแล้วก็หาโอกาสมาพูดมาคุยจนวันหนึ่งเนี่ยในกลุ่มแฟนรายการเขาก็จัด รวมตัวกันไปเที่ยว แล้วผมก็ซื้อบัตรไปด้วย แล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์รู้จักกัน ก็คุณนงนุชเนี่ยเขาก็บอก ที่บ้านเขามีมะดันเยอะ นะครับ เขาก็บอกว่าเขาสนใจเรื่องการแปรรูปมะดัน ผมก็สนับสนุนบอกเฮ้ย ขอให้คุณตั้งใจทำ นะเพราะว่ามะดันถ้าคุณไปขายผลสดมันไม่มีราคา แปรรูป เป็นมะดันแช่อิ่มมะดันอะไรต่ออะไร เดี๋ยวนี้ครับ ปรากฏว่าคุณนงนุช ก็ สร้างผลิตภัณฑ์จากมะดัน เป็นน้ำพริกมะดันเป็นมะดันแช่อิ่มเป็นมะดันดองอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองจนเป็นสินค้าโอท็อป ของจังหวัดนครนายก และไม่ใช่เฉพาะมะดันเขาก็แปรรูปอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเกษตรอุตสาหกรรม จะเป็นการช่วยเกษตรกรรายเล็กรายน้อย ที่ไม่มีกำลัง มาให้ระดับที่มีกำลังที่จะเข้าสู่ระบบเกษตรอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น ถ้าทำเกษตรเราต้องมีมาตรฐาน GAP Good Agricultural Practice เกษตรที่ดี นะและถ้า เราจะทำอุตสาหกรรม เราก็ต้องได้มาตรฐาน GMP Good Manufacturing Practice ไม่ยากเกินฝันครับขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจทำให้ถึงทำให้ได้ นะครับก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรมและเราจะส่งออกไปขายได้ทั้งโลกเหมือน พืชผลผลิตภัณฑ์การเกษตรที่เราส่งขายในระดับนานาชาติวันนี้ ครับนี่คือวันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปท่านชอบไหมครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามและ ถ้ามีอะไรก็ส่งไลน์มานะฮะ @buan2494 นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทล4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19 นาฬิกา 30 นาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19 นาฬิกา 30 นาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ 1 ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร